สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับพี่นกนะคะกับรายการ Bird Sick Life สร้างตัวตนสร้างรายได้ สำหรับ YouTube Bird KAEWTA Life นะวันนี้พี่นกมีเทคนิคการทำ ภาพให้สวยให้ดูออร่าแล้วเป็นไปได้ดั่งใจเราต้องการด้วยมือถือเครื่องเดียวนะ ก่อนอื่นเข้าไปที่ภาพนะคะกดเข้าไปเลย เสร็จแล้วไปที่แก้ไขนะคะนี่ทำจากระบบ iPhone นะคะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะคุณก็สามารถปรับภาพของคุณได้นะ แบบนี้เลยนี่ เปิดรูรับแสงนะคะถ้าเราไม่ต้องการเปิดเราก็ปิดไว้นะ เลื่อนลงมาก็จะมืดลงนิดนึงนะคะเอาตามที่คุณต้องการนะ แสงไฟรอบๆนะคะถ้าคุณต้องการให้สว่างมากๆคุณก็เปิด นะถ้าคุณต้องการ ไม่สว่างคุณก็ไปที่โซนติดลบนะคะ นี่ พี่นกอยากได้ประมาณเท่านี้นะ ต่อไปไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เนี่ย ก็จะทำให้ภาพมีคุณภาพ สวยขึ้นหรือเฉดสี เข้มข้นนะกับเฉดสี จางลงนะคะคุณต้องการ ไฮไลท์ดึงสีแดงขึ้น นะ หรือยังไงคุณก็ จัดการได้เลยแต่พี่นกจะเอาประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ต่อไปเงานะคะก็คือ เงาที่ ทำให้เป็นสีดำนะ ตรงทั้งภาพ ไม่ว่าจะเป็น ตรงใต้ดอกทิวลิปหรือ ตรงที่เป็นเงามืดๆนะคะถ้าคุณเพิ่มนะ นี่เงาก็จะหายไปแต่ถ้าคุณลดลงติดลบเนี่ย ความมืดแล้วก็เงาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เทคนิคก็คือให้คุณเลือกที่ใสๆพอดีพอดีนะคะทุกคน ประมาณนี้นะประมาณนี้นี่ ต่อไป ระดับสีที่ต่างกันนะถ้าติดลบนะคะ สีก็จะจืดลงแล้วก็ เพี้ยนนะ ให้คุณนำ ขึ้นมานิดนึงนะคะเอาแค่ระดับ7ก็พอ ความสว่างนะคะความสว่างของภาพ ถ้าภาพนี้ มืดเกินไปคุณก็ปรับให้สว่างขึ้นถ้าภาพสว่างเกินไปคุณก็ปรับ ให้ลดลงนะมีเท่านี้นะคะ ก็คือค่าชดเชยแสงนั่นแหละ ความสว่างเนี่ยแบบประมาณนี้พี่นกปรับให้ดูประมาณนี้ แต่สำหรับโทนเนี้ยพี่นกอยากให้แบบเขามืดๆหน่อยก็จะประมาณนี้นะ จุดดำเหมือนกันนะคะนี่เลย นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ชอบนะ จุดดำนี่มีประโยชน์ตรงที่ว่าภาพใครมีน้อยมากนะ คุณก็ปรับจุดดำได้ ให้มันจางลงนะคะ ให้มันเข้มข้นขึ้นแล้วแต่โทนภาพที่คุณต้องการ ความอิ่มสีนะคะ ถ้าอยู่ตรงกลางก็จะเป็น balance นะ แต่ถ้าคุณลดลงนะคะ สีคุณโทนสีเนี่ย ก็จะลดลงนะ แบบนี้นะ แต่ถ้าคุณนำเพิ่มขึ้นมา โทนสีคุณก็จะอิ่มขึ้นนะ สีได้สีแดงสดมากนะ ประมาณนี้นะคะ นี่เอาประมาณนี้ละกัน ความสดยังไงคุณเพิ่มขึ้นสดมาก ลดลง ความสดสีแดงก็หายไปนะ ถ้าคุณอยากให้ดอกกุหลาบ ถ้าคุณอยากให้ดอกทิวลิปสด คุณก็สดสดไปเลยประมาณนี้นะคะทุกคน สดมากไปก็จะทำให้สีเพี้ยนนะคะ ผิดจากความเป็นจริงนะ เอาพอดีพอดี ต่อไปโทนอุ่นนะ ถ้าโทนอุ่นเนี่ยคุณก็ปรับแบบนี้ โทนสีคุณก็จะเย็นนะ แต่ถ้าคุณเอาขึ้น โทนสีคุณก็จะอุ่น มันก็ได้ feel ได้บรรยากาศอีกแบบนึง ในภาพที่จะนำเสนอออกไปนะคะ แต่ถ้าเป็นพี่นกนะ พี่นกก็จะเอาช่วงเช้าเนาะ พี่นกอยากให้ตรงนี้ภาพนี้เป็นช่วงเช้า พี่นกก็จะเอาโทนอุ่นหน่อย ย้อมสี อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะใช้ไม่ใช้นะ สำหรับพี่นกก็เทคนิคดีๆนะ เกี่ยวกับการปรับสีนะคะ แสงให้ภาพโดดเด่นขึ้นนะ ก็จบเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พี่นกด้วยนะคะ แล้วพี่นกจะผลิตคลิปต่อไปให้มาชมนะคะ สวัสดีค่ะ